สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่เบลเยียมนะคะ เราจะมารีวิวให้ดูว่าเราไปเที่ยวที่ไหนบ้าง คือวันนี้เราจะเราไปเที่ยวที่เมืองบรูเกอร์ถ้าหากพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ อันระหว่างทางเขาก็จะมีขายพวกช็อกโกแลตขนมของฝากเล็กๆน้อยๆรองเท้าเสื้อผ้าของแบรนด์เนม อันนี้จะอยู่ตรงใจกลางที่เที่ยวเขาก็จะมีพวกรถม้าให้นั่ง มีอนุสาวรีย์ ตอนนี้จะเป็นช่วงรอขึ้นเรือนะคะ ตอนนี้ขึ้นเรือแล้วเราจะไปนั่งเรือชมเมืองของเขา อันนี้หลังจากขึ้นเรือเสร็จแล้วเราก็จะนั่งชมเมือง ดูตึกดูอะไรของเขาที่มันสวยงามมากๆเลย นั่นจะเป็นเรือที่วิ่งผ่านเรา เมืองเขาสวยมากๆเลยค่ะ เราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆค่ะ ข้างหน้าก็จะมีอุโมงค์ ก็จะวิ่งผ่านอุโมงค์ไป ตอนนี้ อันนี้คือกำลังผ่าน พอผ่านอุโมงค์ก็จะเป็นตึกของเขาเมืองเขาสวย ตอนเราไปจะเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ แต่วันที่เราไปคือไม่ร้อนเลยอากาศดีมากๆเลยค่ะ คือจะมีความแบบอากาศแบบอุ่นๆ ลมพัดเย็นๆ หนาวๆ คือไม่ร้อนเลยอากาศดีมากๆ เราชอบอากาศประมาณนี้ สดชื่นดีค่ะ อ่าแล้วก็จะมีพวกน้องห่านตัวขาวๆเขาออกมาเล่นน้ำอาบแดดกัน นี่ตัวห่านดูขาวจั๊วเลยค่ะ น่ารักมากๆ คือแบบไม่กลัวคนเลยค่ะ เห็นคนเขาก็จะแบบลอยมาหามาเล่น ไม่กลัวคนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ที่ว่าเราต้องลอด แต่หากต่ำหน่อยเราก็จะได้ก้มหัวแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากมันแบบไม่ต่ำมันก็จะเป็นเหมือนที่ผ่านมาเมื่อกี้เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องก้มหัว อ่า ก็จะเห็นเมืองเขาสวยมากๆ วิวสวย บรรยากาศดี เมืองสะอาด คือเราไปครั้งแรกรู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ แล้วหลังจากที่เราอ่าล่องเรือเสร็จนะคะ เราก็จะไปหากินข้าว ตอนนั้นอยู่ช่วงเวลาอยู่ประมาณสักประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ คือแต่เมืองเขาคือเวลาฤดูร้อนคือมันไม่ไม่มืดเลย อากาศดี แล้วก็ฟ้ายังไม่มืด คือยังสว่างอยู่เลย เราก็จะไปหากินข้าว อาหารเมนูเขาก็จะเป็นพวกแบบสเต็ก สปาเกตตี้ กุ้งหอยปูปลา อะไรประมาณนี้ค่ะ คือเมนูประมาณนี้อร่อยอยู่นะคะ คือ ก็พอกินได้ อร่อยดีค่ะ แล้วหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเราก็จะกลับบ้านเลย อันนี้จะเป็นร้านที่เราไปกินร้านนี้ วันนี้ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ไหนอีกเราจะมาถ่ายวิดีโอรีวิวให้ดูใหม่นะคะ แล้วก็ขอฝากด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย